สวัสดีค่ะ นางสาวปิยมพร ผู้ระยะ ห้าสองศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดหนึ่ง เลขที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ
นางสาวลักษณพร หทัยหิมากุล ห้าสองศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เจ็ด เลขที่ สามสิบสาม ค่ะ
นางสาวณัฐนีย์ เดชณรงค์ ห้าสองศูนย์ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง เลขที่ สี่สิบสาม ค่ะ
นางสาวเอมอร หอมจันทร์ ห้าสองศูนย์ห้าหนึ่งหกสาม เลขที่ สี่สิบแปด ค่ะ
นางสาวจิรรัตน์แก้วงาม ห้าสองศูนย์ห้าหนึ่งแปดหนึ่ง เลขที่ ห้าสิบสี่ ค่ะ
นางสาวชมพูนุท โอฬารจันทโรทัย ห้าสองศูนย์ห้าหนึ่งแปดห้า เลขที่ ห้าสิบหก ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวประเด็นร้อนประจำวันนี้นะคะ ได้มีการเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ห้องปฏิบัติการเคมีมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งย่านพญาไทนะคะ จนเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสิ้นหนึ่งคนค่ะ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้ประจำการอยู่ที่นั่นแล้ว สวัสดีค่ะ คุณจิรรัตน์คะ
สวัสดีค่ะ คุณเอมออน ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตพญาไทค่ะ จะมาทำการสัมภาษณ์ผู้พบเห็นเหตุการณ์ นั่นคือคุณเบลและคุณต้นตาลค่ะ ไม่ทราบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ค่ะ ดิฉันทำ Lab อยู่ห้องเดียวกับคุณเป้กับคุณนัตตี้อะค่ะ
คุณแป้กับคุณนัตตี้นี่คือผู้เสียหายผู้ได้รับบาดเจ็บใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ เห็นเขาตั้ง reaction กันตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ ตั้งประมาณสองชั่วโมง แต่ระหว่างนั้นก็ไม่เห็นเขาเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราได้อยู่กับอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ อาจารย์ออนเอมค่ะ อาจารย์คะมีข้อคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และจะมีวิธีป้องกันอย่างไรคะ
ในขั้นแรกนะคะ นักศึกษาทุกคนต้องตระหนักนะคะว่าก่อนที่เราจะเข้าทำ Lab ในทุกๆ ครั้งนะคะ เราควรจะต้องสวมเสื้อกาวเข้าไปในห้อง Lab นะคะ ใส่แว่นและรองเท้าปิดหน้าเท้านะคะ เพื่อป้องกันอันตรายจากสารเคมีนะคะ หรือสิ่งใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เราทำ Lab ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะทำการทดลอง เราควรจะศึกษาข้อมูลของสารเคมีต่างๆนะคะ ที่เราจะเอามาทำการทดลองนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ร้ายๆแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ขอให้นักศึกษาทุกคนมีสตินะคะ ที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะค่ะ
ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ แล้วเราจะกลับไปพบกับคุณเอมออนได้ที่ห้องส่ง ดิฉันจิรัตน์แก้วงาม ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณจิรรัตน์คะ และหวังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกนะคะ ถ้าทุกคนตั้งอยู่บนความไม่ประมาทค่ะสำหรับข่าวประเด็นร้อนในวันนี้ ดิฉัน เอมออนหอมจันทร์ และทีมข่าว Chem Channel ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะ เห็นเขาตั้ง reaction กันตั้งแต่
เฮ้ยไฟไม่ติดเลยไฟอ่ะเออ เล่นกันไงเนี่ยไฟไม่ติดเลย
โอ้ยไม่มีเลย
มามาเล่นละมอนเลยมึง
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตไม่ใช่ค่ะ <laughs>
นางสาวปิยมพร ภูระยา
นางสาวลักษณพร หทัยหิมากุล
แม่ดิฉัน ไม่ดิฉัน ไม่ดิฉัน
เพลงที่เท่าไหร่
ไอ้แม่